สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกๆ ท่านนะครับ FC นี่แหละเนาะนะครับ ดังคำสุภาษิตไทยเนาะ ที่เขาบอกไว้จริงๆ เลยนะครับ FC ทุกๆ ท่าน ที่บอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะครับ FC ทุกๆ ท่าน นี่แหละเนาะ อุทาหรณ์ชั้นยอดเลยนะครับ FC เนาะ ตอนพ่นน้ำลายออกสื่อนี่ ดังพญาราชสีห์นะครับ อย่างอาจหาญเลยเนาะ พ่นน้ำลายให้ลูกเพจฟังนะครับ ด้วยความสะใจเนาะ แต่พอโดนคดีเข้าหน่อย โอ้โห ทำจะเป็นจะตายให้ได้นะครับ ดังที่มี FC ป้าข้างบ้านคนหนึ่งเนาะ ที่ออกมาคร่ำครวญ ออกมาตัดพ้อนะครับ ที่บอกว่า โอ้ย คนบ้านเดียวกัน ไทบ้านคือกัน มีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน ไม่น่าจะถึงโรงถึงศาลเลยนะ ฟ้องร้องดำเนินคดีกันนะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ FC ของป้าข้างบ้านเนาะ ที่ออกมาคร่ำครวญนะครับ มีคนหนึ่งเนาะ FC คนหนึ่งนะครับ แบบนี้เขาก็เรียกว่าคนเห็นแก่ตัวเนาะนะครับ FC ทุกๆ ท่าน ตอนที่ทำนะไม่คิดเนาะ ตอนที่ด่าเขา ไม่คิดว่าเขาจะเสียหายหรือไม่นะครับ เพจดังเนาะ เพจมาดามเลดี้ พรทิพย์ ณ สวีเดนนะครับ ก็ออกมาโพสต์ด้วยข้อความที่ว่า เวลาทำผิดแล้วอยากให้ใครเห็นใจ หยุดใช้คำพูดแบบนี้ทีเถอะนะครับ คนอีสานเหมือนกัน คนบ้านเดียวกัน จากท้องไร่ท้องนาเหมือนกัน เพราะมาจากที่เดียวกัน แต่สันดานไม่เหมือนกันจ้านะครับ FC ทุกๆ ท่าน เรียกได้ว่าหน้าแตกเลย <laughs> นะครับ FC ทุกๆ ท่าน มาดามเลดี้ซัดเข้าให้เนาะ คนบ้านเดียวกันก็จริง สถานที่เกิดนะครับ มันไม่ได้ทำให้สันดานของคนเรานี่มันจะเหมือนกันนะครับ FC ทุกๆ ท่านเนาะ มันก็อยู่ที่สันดานของคนคนนั้นนะครับ สันดานของคนเรานี่นะครับ FC ถึงแม้ว่าจะออกมาจากรูเดียวกันเนาะ พ่อแม่คนเดียวกันนะครับ แต่ว่ากมลสันดาน หรือว่าอนุสัยที่ติดตัวเข้ามานั่นนะครับ ติดตัวเข้ามาตั้งแต่เกิดนั่นแหละครับ ของคนเรานะมันจะไม่เท่ากันนะครับ มันเป็นของใครของมันเนาะ ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะสอนสั่งให้ดีแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่หากคนคนนั้นสันดานมันไม่ดี นิสัยมันไม่ดียังไงนะครับ มันก็ไม่ดีนั่นแหละครับ พ่อแม่เลี้ยงเราได้แต่ตัวเนาะ แต่ความคิดสันดานนิสัยต่างๆ นี่ มันเป็นของคนคนนั้นนะครับ แม้แต่พี่น้องท้องเดียวกัน นิสัยไม่เหมือนกันสักคนนะครับ ท่านสังเกตดูดีๆ เนาะ มันก็เป็นของคนคนนั้นนะครับ อยู่ที่จิตใต้สำนึกของเขาเนาะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ FC ทุกๆท่าน ในเมื่อเราทำผิดพลาดไปใช่ไหม มันต้องยืดอกรับสิครับ จะมาคร่ำครวญให้เขาเห็นอกเห็นใจทำไมล่ะครับเนาะ มันต้องยืดอกรับนะครับ ในเมื่อเราผิดพลาดไปแล้ว เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงเนาะ ในทางชั้นศาลนะครับ มันมีแนวทางไกล่เกลี่ยนะครับ นัดไกล่เกลี่ยเจรจาไกล่เกลี่ย บางคดีนี่จบด้วยการไกล่เกลี่ยเจรจากันเนาะ ประนีประนอมกันนะครับ ไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเลยเนาะ นะครับ บางคดีนี่จบชั้นไกล่เกลี่ยเนาะ ชดใช้ค่าเสียหาย ประนีประนอมกันไปนะครับ แต่หากดันทุรังเนาะ รู้ทั้งรู้ว่าตนเองนี่แพ้แน่นะครับ แต่ยังดันทุรังที่จะสู้ในชั้นศาลต่อนี่นะครับ โอ้ย แบบนี้เรียกว่าเสียเงินเยอะแน่ๆนะครับ แน่นอนเลย หากศาลลงโทษว่าเราทำผิดนี่นะครับ หนักเลยนะครับ ไหนจะค่าศาล ค่าทนาย ค่าใช้จ่ายจิปาถะ สารพัด เสียค่าชดใช้ค่าเสียหายให้โจทก์อีก โอ้ หนักเลยนะครับ FC ทุกๆท่านเนาะ นี่แหละครับ ตอนทำไม่คิด ผิดแล้วจะมาขอโทษ มันก็ไม่ได้แหละครับ ในเมื่อคุณทำผิดไปแล้ว จะขอร้องให้เขาเห็นอกเห็นใจ มันก็ไม่ได้แล้วครับ เนาะ ฟาดเขาจนเลือดออกอาบหน้า <laughs> ฟาดด้วยคำพูดเนาะ นะครับ แบบนี้ทำเขาไปแล้ว แล้วมาขอวิงวอนเขา ให้เขาเห็นอกเห็นใจแบบนี้ เห็นแก่ตัวเนาะ นะครับ FC ทุกๆท่าน และก็มีบรรดา FC ของเพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนเนาะ ได้คอมเมนต์เข้าไปอย่างมากมายเลยนะครับ แต่ผมมาติดใจคอมเมนต์ของ FC ท่านนี้เนาะ ที่บอกว่า ผอ. ช่วยเตือนคนในองค์กรโตเกียวหน่อยได้ไหม การที่คุณเป็นแค่ช่างแต่งหน้าไม่มีหน้าที่มาทำคลิปว่าศิลปินในค่าย และอีกคนเป็นผู้ดูแลในค่าย วงเล็บหรือเปล่า ทำเป็นผู้ดีอีกต่างหาก มาทำโผล่พลุบๆในคลิป คุณมีอะไรก็คุยกันในที่ประชุม อย่ามาทำให้องค์กรไม่เป็นสากล สากลคือทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเอง แล้วเด็กที่พวกคุณนินทากัน เขาทำหน้าที่ไม่ดี ไม่ตรงต่อเวลาหรือเปล่า แซมมี่คนแต่งหน้า และผู้ดีนั่งไขว่ข้างคนรถ เอาออกไปจากองค์กร เอาคนที่เป็นมืออาชีพ แล้วเด็กจะนับถือออกไปนะครับ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเนาะกับคอมเมนต์นี้นะครับ คือเราเป็นเพียงแค่ FC เนาะ แล้วเราจะเอาเพียงแต่ความคิด คิดเองเออเองของเราเนี่ยนะครับ ไปตัดสินคนในองค์กรของเขา <laughs> ผมไม่เห็นด้วยจริงๆเลย อันนี้นะครับคิดเองเออเองเนาะในองค์กรเขาก็มีผู้บริหารนะครับ ทีมงานผู้บริหารเขาก็ดูแลกันเองเนาะนะครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยที่ FC เนี่ยนะครับใช้ความคิดของตนเอง คิดเองเออเองแล้วเข้าไปตัดสินเนาะ ไม่เห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีบรรดา FC ต่างๆ เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้เนาะ บอกว่า คอมเมนต์แรกบอกว่าช่วยพูดให้เคลียร์ด้วยค่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า บางทีคุณไม่รู้ว่าเขาทำคอนเทนต์สร้างรายได้ และเขาอยู่กันเป็นครอบครัว ไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะ ถ้าสิ่งไหนไม่โอเค บอสแกจะเตือนเอง ที่เห็นเห็นคือเราสร้างคอนเทนต์กัน FC ที่ติดตามมาจะรู้ค่ะนะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะตอบคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าน่าจะไม่ได้ติดตามแต่ต้นหรือเปล่าคะค่ายนี้เขาอยู่กันเป็นครอบครัว แม่แซมแม่เดียว แม่คิง คุณหนุ่ม เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่บอสนับถือ มอบหมายให้ดูแลเด็กๆ คอยตักเตือน ถ้าเตือนไม่ได้บอสก็จะจัดการต่อไป และค่ายนี้เป็นค่ายโซเชียลทุกคนสร้างคอนเทนต์กัน ส่วนผอเลดี้เป็น FC ที่รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รักเด็กๆในค่าย คงไม่ไปก้าวก่ายวงการบริหารงานของค่ายจ้านะครับ อันนี้เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้นะครับ เราเป็นแค่ FC นะครับ เราอย่าไปก้าวก่าย คนในองค์กรของเขานะ เขามีทีมผู้บริหารนะครับ เขาก็จัดการกันเองเนาะ เราเป็น FC หากอันไหนสิ่งไหนสิ่งใดที่เราไม่ถูกต้องไม่ถูกใจเรา เราก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นนะครับ อย่าเอาใจเราไปใส่ด้วยความคิด เองเออเองแล้วก็ไปตัดสินเขา อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เนาะ นะครับ มันก็มี FC ประเภทนี้เยอะเลยนะครับ ที่ชอบคิดเองเออเองนี่แหละ แล้วไปตัดสินคนอื่นเขานี่แหละครับปัญหา ของ บรรดา FC ต่างๆ ที่ด่ากันไปด่ากันมานะครับด่าศิลปินนะครับ เพราะเห็นเขาทำไม่ถูกใจเราไม่ถูกจริตเราว่าง่ายๆเนาะเขาทำไม่ถูกจริตเราที่เราชอบ ก็ไปคิดว่าเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ นี่แหละครับมันปัญหามันอยู่ที่คุณ คุณต้องจบที่ตัวคุณคือคุณอย่าเข้าไปดูเขา <laughs> นะครับ เราเป็นแค่ FC ไม่สามารถไปก้าวก่ายในองค์กรของเขาได้นะครับ เนาะจริงๆนะ FC ต้องใจเย็นๆนะครับ เราเป็นเพียงแค่ FC เนาะผู้เสพข่าว อย่าอินจัด <laughs> นะครับ FC ทุกๆท่าน